ไม่ไม่ไม่
ถอดเสื้อก่อนเร็วๆถอดเสื้อก่อนนะ
โอ้ที่เดิม
ไปอาบน้ำไปไปไป
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำปอมแปมเดี๋ยวให้เล่นของเล่น ถอดชุดก่อนเร็วคนนี้นอนอยู่
ครับ
ปูนครับ โอ้โหนอนหลับสนิทเลย
ตื่นแล้วนะเอออาบน้ำไหม
หนูชื่ออะไรครับบอกสิ
อะไรนะ
เจ๊เจ๊
หนูอยากทำอะไรครับ
เจ๊กระตูน
ไปอาบน้ำก่อนไหม
อาบน้ำก่อน
หม่าม้าชื่ออะไร
มาม่าชื่ออะไร
โอ้โหไม่รู้ชื่อหมาม่าเหรอ
ป๊าป๊าชื่ออะไร
ป้าป้าชื่ออะไร
เจ๊
อยากกินขนมไหม
กิน
ไปอาบน้ำกันไหมครับ ไปไหม
จ้าก่อนสมัย
จ้า
เจ๊
ตอนนี้เด็กตื่นแล้วนะคะเราจะไปชวนเด็กเล่นกันไปปลุกเด็กกันก่อน
อาชี
ตื่นเร็ว
ตื่นหรือยัง
มีอะไรติดฟันอะไรติดฟัน เสียงอะไร
หิวยังอยากกินขนมไหมหม่ำไหม
เราต้องไปพาเด็กไปอาบน้ำนะคะ
ไปไหน
อาคินอยากอาบน้ำยังครับ
น้ำ
อาบน้ำเหรอ
ไม่ นาดูนาดู
อะไรนะ
นาดู
อะไร
อยากดูการ์ตูน
อยากดูการ์ตูนไม่มีการ์ตูนอาบน้ำไหม
ไม่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวให้ดูการ์ตูนเอาไหม
เล่นน้ำปอมแปมปอมแปมไปไหม
จม
ฉี่ราดกางเกง
นาดูนาดูนา
ฮะ
นาดู
ปอมปอม
อาคินไปอาบน้ำปะไปอาบน้ำกัน
ปอมแปมปอมแปมไปเล่นน้ำไปไหม
ไปไหมไปเล่นน้ำไหม
ไปเล่นน้ำไหม ไปไหมครับถอดเสื้อก่อนเนาะถอดกระดุมก่อนนี่กระดุมอยู่นี่โอ้โอ้โอ้
นาดูนาดู
ฮะ เราจะไปทำอะไร
ถอดเสื้อเร็ว
นาดูไม่
เอาเดี๋ยวถอยตูน
นาดูนาดู
การ์ตูนเหรอ
เดี๋ยวพาไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวดูการ์ตูน
มันตูนไม่ได้มัน ต้องอาบน้ำก่อน
เห็นไหมเนี่ยหนูฉี่ราดกางเกงเนี่ยต้องไปอาบน้ำนะ
เอา มันนี่คือเป็นจังสินี่มันเปียกมันเปียกมันแอะแอะ อ่ะนายกแขนขึ้นยกแขนขึ้น
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จให้กินขนมเดี๋ยวให้ดูการ์ตูนเดี๋ยวให้ดูการ์ตูนอาบน้ำเสร็จก่อนโอเคไหมครับ โอ้โหดูหน้าตาดิ
จะเอก่อนเอาจะเอก่อน
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เดี๋ยว
ไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวให้
ให้ดู
ปอมแปมดี
เล่นของ
การ์ตูน
กว่าไปเล่นน้ำปอมแปม
เล่นเดี๋ยวให้เล่นของเล่น
มาถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อเลย
ยกแขนขึ้น
ไม่ไม่ไม่
ถอดเสื้อก่อนเร็วๆถอดเสื้อก่อนนะ
โอ้
ถอดเสื้อก่อน
บอกเจเจดิเจเจ no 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 บอกเงี้ย no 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 น้องบอกก่อน no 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 ไม่ครับบอกเพราะๆแย่ที่เดิม
ไปอาบน้ำไป
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำปอมแปมเดี๋ยวให้เล่นของเล่น
แกล้งหนูบลูโอ้มาคู่หวงทำให้มาคู่หวงทำให้
ไม่
อุ้ยดูมันเปียกนี่มันเปียกนี่
มันเปียกฉี่
อะไรมันเปียกนะ มันชื้นมันชื้น
อาชินมา
ไปสื่อ เย็นเขาตัวเลยนะ
อาชิน อาชิ อาคินถือ
ไหนกุ้งกิ้งบอกว่าไงกุ้งกิ้งต้องถอดเสื้อผ้าก่อนกุ้งกิ้ง
ต้องถอดเสื้อผ้าก่อนถึงจะได้ไป มันไม่มาถอดให้หน่อย
เจะหมิงจะถอดเป็น
นี่การ์ตูนนั่น เดี๋ยวเปิดให้ เราจะเปิดให้น้อง
ไม่
นี่ไง
อาคินนั่นไงอาคินอาคิน
เอาตัว ถอดชุดก่อนเร็ว
อาคินจะมีหยุด
เอาโอเคไปปลุกคนอื่นก่อน
โอเคโอเคไปหาคนอื่นก่อนก็ได้คนนี้เขาร้องไห้งองแงเขาไม่อยากอาบน้ำ
โอ้ยคินไม่ทำคินไม่ทำ
คนนี้นอนอยู่คนนี้นอนอยู่
ไม่เปิด ให้นะ
ไม่เปิดไม่เปิด
ปุนครับ โอ้โหนอนหลับสนิทเลย
ตื่นแล้วหน้าเออเลย
ปุนครับ
อาบน้ำไหม อาบไป
หนูชื่ออะไรครับบอกสิ
อะไรนะ
เจ๊เจ๊
หนูอยากทำอะไรครับ
เจ้ากระตูน
ไปอาบน้ำก่อนไหม
อาบน้ำก่อน
ไปเล่นสงกรานต์อ่ะไปฉีดน้ำใส่ใครบ้างอะได้เล่นน้ำไหม
เล่น
เล่นกับใครครับ
เล่นกับพี่พล
สนุกไหมครับ
สนุก
แม่ชื่ออะไร
ไม่ใช่อะไร
หม่าม้าชื่ออะไรหม่าม้าชื่ออะไร
มาม่าชื่ออะไร
โอ้โหไม่รู้ชื่อหมาม่าเหรอ
ป๊าป๊าชื่ออะไร
ป้าป้าชื่ออะไร
เจ๊
อยากกินขนมไหม
กิน
มาไหม
รักหวัง
โอ้
รักคู่หวง
สวัสดีครับก่อนครับ ไปอาบน้ำกันไหมครับ ไปไหม
สมัยคะจ้าก่อน จ้าก่อนสมัยจ้า
เจ๊
สมัยไปอาบน้ำไหมน้องสมัยทำไมไม่พูด ถ้าน้องไม่มีหน้ามาจะเป็นยังไงรู้ไหม
สวัสดีดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกล้องเลย อาคินร้องไห้แล้ว โอ้โห แต่ถอดเสื้อแล้ว
ปิดการ์ตูนปิดการ์ตูนก็เลยร้องไห้
โอ้โห ตาแดงเลย ทำไมไม่อยากอาบน้ำเหรอ ไม่อยากอาบน้ำเหรอ พร้อมยังไปเล่นน้ำกันเลย ไปเล่นน้ำกัน ไปเล่นน้ำกัน สงสัยร้องไห้เพราะหิวนม
ขอป้อน
หมดแล้วเหรอ อิ่มแล้ว
อ้าว
ไปอาบน้ำไหม
อืม
อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม ไปอาบน้ำ
เจ๊มากินนมแล้วเจ๊
ลองจูงมือไปอาบน้ำ
มานี่ มานี่ จะพาไป
อาบน้ำกัน
ไปอาบน้ำปะปะปะไปอาบน้ำกัน
อาชินครับอาชิน
ไปอาบน้ำปะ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 
รอด้วยรอด้วยมะม่วง
ปะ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 ไปอาบน้ำ
ไม่มา
อาบน้ำ
จะไม่หยุด ให้น้องนั่งก่อนไอชินกินหม่ำไหมไหม
ไม่
เอาไหม เอาไหม
อาบน้ำ
มะม่วงก็รอไม่ได้นะคะ อ้าวไป
อาบน้ำกัน
เลย
อาบน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมเราขอตัวไปอาบน้ำให้เด็กก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปอาบน้ำให้เด็กก่อน ไปเร็วไปอาบน้ำไป ไปนะ ไปอาบน้ำ